อุ๊ย <laughs> จะตบทำไมเนี่ยมันเจ็บนะ
เอาก็มันมียุงบินอยู่เธอไม่ตบยุงอ่ะ
แล้วจะไปตบมันทำไมก็ปล่อยมันไปสิมันบาป
ไม่บาปเอาอะไรไปบาปแค่ตบยุงไง
มันบาป
มันไม่บาป
มันบาป
เอาแล้วรู้ได้ไงว่ามันบาป
ก็มันมีชีวิตอะมันบาป
อ้าวมันมีชีวิตแต่มันกัดเธอก่อนไง
เออมันเจ็บไงมันบาปด้วยมันฆ่ามันอะ
มันไม่บาปจริงๆแค่ตบยุงเองเอาอะไรไปบาป
บา ป ก็มัน
โอ้ย ไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าตบยุงตายมันจะบาปหรือไม่บาป เราว่าเรามีคำตอบนะ รอแป๊บ ฮะ
ได้เลยโยม ในทางพุทธศาสนานี่ไม่ใช่ทำอะไรก็จะบาปไปหมด ซึ่งในการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็จะมีองค์ประกอบของการกระทำนั้นๆ เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเรากล่าวเจตนานั่นแหละเป็นกรรม สิ่งที่โยมทั้งหลายกระทำไป ตบยุงไปเมื่อตะกี้ ทำไปด้วยเจตนาหรือเปล่า การที่จะทำให้ศีลข้อที่หนึ่งในทางพุทธศาสนาขาดไปนั้น ไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆก็ขาดไป ต้องมีองค์ประกอบของศีลด้วย อย่างที่หนึ่งคือสัตว์นั้นมีชีวิตไหม นะ เรา คิดที่จะฆ่าหรือเปล่า มีความพยายามไหม และสัตว์นั้น ตายไหม นี่คือต้องดูองค์ประกอบด้วย ถ้าเกิดองค์ประกอบทั้งสี่ข้อห้าข้อที่กล่าวไปข้างต้นนี่ ครบหมด จึงจะขาดหรือว่าจึงจะเป็นบาปในทางพุทธศาสนา ดังนั้นถ้าเกิดว่า เราเนี่ย ขาดองค์ประกอบข้อใดข้อหนึ่งใบ ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะฆ่า สิ่งนี้ก็ไม่เป็นบาป ขอเจริญพร
ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาไขข้อสงสัยให้พวกเราในวันนี้ถ้าอย่างนั้นพวกหนูขอ กราบลาพระอาจารย์นะคะ สาธุ